สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับช่องร้านพระ .com กันอีกแล้วครับ ก่อนอื่นผมก็ขอฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ และอย่าลืมกด Subscribe ให้ทางเราด้วยนะครับ เข้ามาชม EP ก่อนหน้ากันได้เลยนะครับ มีให้เลือกกันเยอะ สำหรับคลิปต่อไป ผมจะนำเหรียญรุ่นไหนมาลง ฝากกดติดตามกันด้วยครับ ติดต่อร้านพระ .com ได้นะครับ 0656471377 ครับ กดติดตามช่อง YouTube ร้านพระ .com เพจร้านพระ .com กด Subscribe กดติดตาม ติดต่อทางคอมเมนต์ได้เลยครับ รับประกันพระแท้ตามหลักมาตรฐานสากลนิยมแน่นอนครับ หากพบว่าเก๊ครับ ยินดีคืนเงินแน่นอนครับ เมื่อลูกค้าได้ทำการซื้อขายสินค้าแล้ว รบกวนลูกค้านะครับ แจ้งที่อยู่เบอร์โทรในการจัดส่งได้เลยนะครับ ทางเราจะดำเนินการจัดส่งสินค้าทางไปรษณีย์ต่อไปครับ เรามาชมกันเลยครับ เหรียญพระประจำวันพุธนะครับ ด้านหลังจะเป็น 25 ศตวรรษนะครับ จะมียันด้วยครับ ใครที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับ ราคา 120 บาทครับ 0656471377 นะครับ ร้านพระ .com เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่ง กด Subscribe ของเราให้ทั้งหมดเลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมร้านพระ .com ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ